สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สอง สาขาด้วยกันสาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขา สอง จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ไลน์ ไอ ดี เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ วันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น L สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ เป็นรถปี ห้าห้า นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเพิ่งออกมาเลยยังไม่เสร็จดีนะคะสิคือ คือช่างเนี่ยทำปรับสภาพแล้ว แล้วก็เช็คช่วงล่างเช็คเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเอ่อราคาขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ปีรถปี ห้าห้า นะคะ ได้อุปกรณ์ใบดันหน้ากับผานบุกเบิกนะคะเอ่อตัวใบดันคันล่างนะคะทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้มีเปลี่ยนลูกหมากเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนลูกหมากคันส่งหน้าซีล้อหน้า เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ดูยางนะคะ ตัวยางอยู่ที่ประมาณยางหน้าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีล้อกระทะทำสีเรียบร้อยแล้วแต่สีตัวน็อตยังไม่ได้ทำนะคะ ยังปรับไม่สภาพไม่เรียบร้อยดีแต่กุ้งเอามารีวิวขายก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ L สามหกศูนย์แปด หมดร้านเลยนะคะ ก็เลยรีบเอามาทำรีวิวให้ลูกค้าก่อนเผื่อลูกลูกค้าท่านใดกำลังรออยู่นะคะ สีตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดิมๆนะคะ ขัดเอ่อเคลือบเงาอย่างเดียวนะคะ ดูสี นี้นะคะ ค่อยๆไล่ไปนะคะ ดู ห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะ นะคะ แล้วก็ ตัวชั่วโมงการทำงานนะคะ เข้ามาดูที่ชั่วโมงการทำงานนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ชั่วโมงนะคะ ค่ะ สีตัวห้องผู้โดยสารทำสีสันเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆไล่ดูไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาทดสอบระบบด้วยนะคะ ช่างมาพร้อมแล้วนะคะ สีตัวซุ้มรถซุ้มล้อนะคะทำสีใหม่แล้ว ตัวยางหลังนะคะ ไล่ดูยางหลังนะคะ ยางหลังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ ตัวล้อกระทะนะคะทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะ สีน็อตยังไม่ได้เก็บนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้เก็บนะคะ เอ่อตัวไฟท้ายนะคะ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ ช่วงข้างหลังนะคะ เอ่อตัวท้ายรถนะคะ เปลี่ยนตัวหางยกใหม่ทั้งหมดนะคะ โซ่ข้างนะคะทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เชิญช่างตั้มมาทดสอบระบบเลยค่ะ เราจะมีการทดสอบระบบเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ เป็นรถขนาดสามสูบนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ กระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เอ่อ เป็นรถขนาดสามสูบ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใบดันกับผานบุกเบิกนะคะ ชั่วโมงการทำงานอย่างที่โชว์ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมง ระบบเกียร์อะไรใช้งานปกติเลยนะคะ ระบบเบรกก็ใช้งานปกตินะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เอ่อ ได้ไปเลยนะคะ ใบดันกับผานบุกเบิกนะคะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทรถปี ห้าห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ รถคันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะตั้มตั้มเอาไปดันดิน เดี๋ยวเราจะลองไปดันดินดูนะคะเดี๋ยวดูที่เพลาท้ายนะคะ ไอตัว พี ที โอ ปั่นนะคะ ว่าใช้งานปกติหรือเปล่านะคะ อ่า พี ที โอ ปั่นปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องนะคะ ห้องเครื่องห้องเครื่องนะคะ ยังดีอยู่เลยนะคะรอยมาร์กยังอยู่เลยนะคะ ดูรอยมาร์กจากทางโรงงานมายังอยู่เลยนะคะน้ำไม่ดันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลองดูตรงนั้นนะคะ ตรง มีควันหรือเปล่านี่ไม่มีควันนะคะ ไม่มีไอนะคะ เครื่องยนต์ใช้งานปกติเลยนะคะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถรุ่น แอล สามสี่ เอ้ย สามหกศูนย์แปด ดี ที ปี ห้าห้า นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ใบดันผานบุกเบิกนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะขอคลิปเพิ่มเติม อยากจะดูอะไรเพิ่มเติม แจ้งรายละเอียดมานะคะ เดี๋ยวกุ้งจะทำคลิปเพิ่มเติมให้นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ ไลน์ ไอ ดี เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดแชร์ไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามานะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ